อดีตผู้นำมาเลเซียที่ถูกตั้งข้อหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตกองทุน วัน เอ็ม ดี บี นะคะไม่พอใจหลังจากที่ทางการอายัดบัญชีทรัพย์สินส่วนตัวค่ะ นายนาจิบ ราซักอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้โพสต์ข้อความลงบน Facebook โดยระบุว่าบัญชีส่วนตัวของเขาถูกอายัดทำให้การชำระบิลต่างๆลำบากมากซึ่งเขาเพิ่งจะทราบว่าบัญชีถูกอายัดก็ตอนที่เช็คสั่งจ่ายค่ารักษาพยาบาลของลูกสาวใช้ไม่ได้นั่นเอง นายนาจิบระบุว่าบัญชีธนาคารนี้ไม่มีการทำธุรกรรมอย่างอื่นแต่มีไว้สำหรับรับเงินเดือนของเขาในฐานะของสมาชิกรัฐสภาและเงินบำนาญในฐานะมุขมนตรีแห่งรัฐปีนังเท่านั้น พร้อมกันนี้ยืนยันว่าบัญชีนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่อย่างใดและก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนอยู่ด้วย นอกจากนี้เขายังบอกด้วยว่าทางการมาเลเซียต้องตระหนักดีว่าเขาเองก็เป็นพลเมืองธรรมดาเหมือนกับคนอื่นๆเช่นเดียวกันและในฐานะหัวหน้าครอบครัวเขาเองก็มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องรับผิดชอบเช่นค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายภายในบ้าน นายนาจิบถูกจับกุมตัวนะคะที่บ้านพักในกรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาและถูกตั้งข้อหารวมทั้งสิ้นสี่กระทงด้วยกัน โดยสามข้อหาแรกคือการประพฤติผิดในหน้าที่ขณะที่อีกหนึ่งข้อหาคือการใช้อำนาจในทางมิชอบที่เชื่อมโยงกับกรณีการทุจริต เอส อาร์ ซี International ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของกองทุน วัน เอ็ม ดี บี ที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะนายนาจิบปฏิเสธว่าไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ